เอาต้นไม้เหรอ สวยไหม ไม่เด็ดนะคะ ดูอย่างเดียวนะ ต้นไม้ของพี่เขาปลูกไว้ใช่ไหม
จะเอาเฉย
แล้วน้องได้อยู่ที่ไหนคะวันนี้
ที่ต้นไม้
ต้นไม้ของที่ไหนที่ไหน สวนเหรอ อืม ไหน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 ลอง bye bye ทุกคนหน่อย สวัสดีทักทายทุกคนหน่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พูดด้วยดังๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องได้อยู่ที่ไหนคะ
เอาต้นไม้
กำลังดูดอกไม้ ดอกไม้เขาเรียก flower ใช่ไหมลูก ดอกไม้นะ flower แล้วน้องฤทธิ์มาออกกำลังกายเหรอคะ หืมน้องฤทธิ์มาที่นี่มาออกกำลังกายใช่ไหมคะ ใช่ไหม พูดด้วยเหรอลูก น้องมาออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาออกกำลังกายค่ะ แล้ววิ่งกี่รอบแล้วคะ
ที่สาม
อ๋อ วิ่ง3รอบ โอเค แล้วอยากกลับบ้านแล้วยังคะ
เลือกกลับบ้าน
อยากกลับบ้านแล้วยังเอ่ย หันมามองป๊าป๊าด้วยลูก น้องอลิสขา
ก่อน
อยากกลับบ้านหรือยังคะ
อยากไม่กลับบ้านก่อน
อ๋อ ไม่กลับบ้านก่อนอ่ะงั้นน้องลิศ bye bye ทุกคนก่อนค่ะ bye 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 ทุกคนค่ะ bye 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 ดีค่ะ bye bye mini heart ให้ทุกคนด้วยค่ะ
น้ำมีค่ะ
โอเค จุ๊บ จุ๊บ มองกล้องจุ๊บอะจุ๊บ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ